สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็เข้ามานะคะล็อตนี้น่ารักทุกชิ้นเลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ 3 ID นะคะ ID แรกนะคะ yamrollshop นะคะ ตามชื่อ channel ต่อมานะคะ naonaoshop ค่ะ แล้วก็komonwan2519อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ก็คือ komonwan2519 นะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ทิ้งชื่อ IG ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็มี3ไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวพวกกระเป๋ากันนะ อย่างแรกนะคะราคา 50 บาท นี่จะเป็นพวกคิตตี้นะคะ เป็นหูรูดแบบธรรมดา น่ารักมากนะคะ อันนี้ แล้วก็เป็น 100 บาทก็จะมีเป็นพวงกุญแจเหลือลายนี้ลายเดียวนะคะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจหูรูดแบบผ้านะคะ อันนี้น่ารักมากชอบมากเลยนะคะ 100 บาทเท่านั้น และส่วนกระเป๋าดินสอนะคะ ที่เป็นลายการ์ตูน อันนี้จะขาย 120 บาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบเป็นตัวคิตตี้เลยนะคะ อันนี้ 160 บาทค่ะ ก็สนใจทักมาได้นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นราคา 20 บาทค่ะ เดี๋ยวเริ่มที่ตะกร้านี้กันก่อนนะคะ ก็ที่เข้ามาใหม่จะเป็นพวก bun โรยเกล็ด คือของพวกนี้มันอาจจะรีวิวได้ไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะต้องทักมาถามกันในไลน์นะคะ แล้วก็เป็นพวกไข่กูเดทามะ แล้วก็เป็นมินิแพนด้า bun นะคะ โดนัท แฮมเบอร์เกอร์นะคะโรยต่างๆเยอะแยะ แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นพวกแพนเค้กแก้มแดง สโลนะคะ 20 บาทก็สโลนะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะมีพวกของน่ารักน่ารักนะคะมีอันนี้เป็นกล้วยค่ะ แล้วก็หัวเห็ดนะคะ มีหลายสีค่ะ หัวเห็ดมินิ เรียกว่าหัวเห็ดมินินะคะ จะได้ไม่ซ้ำกัน น่ารักมาก แล้วก็เป็นอันนี้มาใหม่เลย Animal Bun คือน่ารักคุ้มราคามากเลยนะคะ แนะนำเลย 20 บาทนะคะ เป็นมีหลายสีด้วยนะ แล้วก็มีเป็นซาลาเปาเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้ก็มาใหม่เป็นเอแคร์ค่ะ ก็ 20 บาทมีประมาณนี้นะคะ ก็ Animal Bun นี่มีหลายสีเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ชมพูเหลืองเขียวน้ำตาลเยอะแยะเลยนะ แล้วก็อันนี้มีเป็นปังปอนมินิด้วยนะคะ ก็พวกนี้จะเป็น 20 บาทค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีในสต็อกอีกมีหลายชิ้นนะ ล็อตนี้นะคะก็มีราคา 30 บาทนะคะ พิเศษมาเลยก็อย่างแรกนะคะจะเป็นซาลาเปากูเดทามานะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ มาใหม่เนื้อแน่นนิ่ม slow มากนะคะ เนื้อดีมาก อันนี้คือเอามาเยอะมากนะคะ แนะนำเลยนะ อันนี้ 30 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มนะ แล้วก็เป็นไอติม อันนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะคะ นิ่ม slow สีสวยด้วยมีหลายสีเลยนะคะ ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ก็อันนี้จะ 30 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฮะเก๋านะคะ มันไม่เหมือนรุ่นที่แล้วนะคะ รุ่นที่แล้วขาย 20 อันนี้ขาย 30 เพราะว่ามันคนละเกรดกันนะคะ สโลนะคะ สโลทุกชิ้นแนะนำมากเลยราคา 30 บาทค่ะ ต่อมานะคะ 50 บาทมีอยู่ 3-4 ตะกร้านะคะ ก็ตะกร้าแรกนะคะ จะเป็นพวกนี้ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นปังแผ่นใสมีเดียมนะคะ น่ารักมากมีสายข้างหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เหมือนของแท้มาก เนื้อ soft นิ่ม slow นะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้ก็เข้ามานะคะ จะเป็นลูกท้อ มันจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ลูกท้อหรือลูกพีชก็ได้นะคะ เรียกลูกท้อดีกว่าจะได้ไม่ซ้ำกันนะ slow เนื้อมันจะนิ่มๆแน่นๆนะคะ ก็อันนี้ตะกร้าแรก ตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกจะเป็นซาลาเปานะ อันนี้ไซส์มันใหญ่กว่า medium นิดหนึ่งนะคะ น่ารักมากแนะนำเลย แล้วก็อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นแพนด้าบอลค่ะ จะเป็นไม่ใช่แพนด้า bun นะคะ เป็นบอลอย่างนี้สองข้างค่ะ มีหลายหน้าเลยนะ ชิ้นใหญ่นะคะ เต็มมือเลยนะ slow ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นหมีหูสั้นนะคะ แล้วมันจะมีหมีหูยาวด้วย นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เนื้อ soft เหมือนเดิมเลย slow ด้วยนะคะ ก็ตะกร้า50 บาทต่อมานะคะ อันนี้มาใหม่เกือบทั้งตะกร้านะคะ อย่างแรกจะเป็นพวก bun ทาซอสแล้วก็ราดด้วยซอส ก็เป็น bun ทาซอส bun ราดซอสอะไรก็ได้นะคะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็มีหลายสีเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็มาใหม่ค่ะ เป็นโดนัทไซส์ medium นะคะ เป็นโดนัทสีแล้วกันนะคะ เรียกอย่างนี้จะได้ มันจะได้ไม่ซ้ำกับอย่างอื่นนะคะ นิ่ม slow มาใหม่มากนะคะ ข้างหลังก็เป็นสีแบบเดียวกันกับข้างหน้านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น medium bun กูเดทามะ มีหลายสีนะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นสีฟ้านะ อันนี้จะเป็นหัวเห็ดค่ะ น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ slow ด้วย 50 บาทตะกร้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น medium bun กูเดทามะนะคะ อันนี้ก็มันจะมีหลายหน้านะคะ slow มากเลยนะ slow ทุกชิ้นนะคะ เป็นไซส์ medium ค่ะ แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ ก็อันนี้คือขายดีแนะนำนะคะ ก็จะแนะนำทุกล็อต ทุกๆล็อตเลยนะคะ นิ่ม slow เนื้อดีมากนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยนะ ก็ 50 บาทมีทั้งหมด 4 ตะกร้าค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา 60 บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นเค้ก อันนี้เหลือเป็นแบบนี้แบบเดียวนะคะ เป็นเค้กใบเตยนะ สวยมากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนค่ะ ไอติมโคนก็จะนิ่มๆนะคะ slow เป็นเหมือนของแท้มี tag ด้วยบาเชนสวยมากนะคะ แล้วก็พวกของยืดนะ จะมีเป็นโมจิยืดนะคะ อันนี้เล่นมันมากพวกของยืด มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจกลิ่นอะไร กลิ่นมันไม่เหมือนกันนะแต่ละชิ้น แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วแต่จะชอบแบบไหนนะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูด้วย เล่นมันทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นราคา 60 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา 100 บาทค่ะ ก็ตะกร้าแรกนะคะ จะมีเฟรนช์ฟรายเข้ามาแต่ล็อตนี้นะคะ มีเข้ามาสีเดียวนะ แต่ว่าสีอันนี้มันไม่เหมือนล็อตเก่านะคะ มันจะสีอ่อนกว่าล็อตเก่า เนื้อนิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ slow ด้วยนะ มีกลิ่นแต่ไม่แน่ใจนะกลิ่นอะไรก็มีแท็กนะคะ เนื้อมันจะลื่นๆนะคะ มี ball chain สวยแนะนำเลยนะ แล้วก็เป็นพีชน้ำค่ะ เหลือสีชมพูสีเดียวนะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นของยืดมีเป็น อันนี้ผักกาดยืดนะคะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็เป็นแครอทยืดนะคะ ก็จะยืดได้นะคะ แล้วก็100 บาทตะกร้าต่อมานะคะ อย่างแรกจะเป็นมัฟฟินค่ะ เนื้อมันจะ soft นะคะ slow ด้วย แนะนำนะคะ มาหลายชิ้นมากนะ แล้วก็เป็น อันนี้จะเป็นต้นหอมค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็อันนี้ออกมาก่อนนะ จะมีเป็น bun นะคะ อันนี้ลดราคานะ มัน เนื้อมันก็ไม่ค่อย slow มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันนิ่มๆนะคะ แล้วมันเป็นไซส์ใหญ่ด้วย ก็เลยลดมาให้นะคะเหลือ100 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้วยเด้งค่ะ กล้วย squeeze toy นะคะ แล้วก็เป็นพวกไส้ไหลมีหลายแบบนะ อันนี้จะเป็นแพนด้า แล้วก็มีเป็นลีลาคูมะ นะคะ คาบิ เค้กไส้ไหล เค้กโรยงาไส้ไหลนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะไส้ไหลแบบนี้ ก็อันนี้จะเป็นราคา100 บาทนะคะ 2 ตะกร้านี้ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา120 บาท มีอยู่ตะกร้าเดียวเท่านั้นนะ ก็จะเป็น คัพเค้กคาบินะคะ อันนี้มีหลายสีนะ แนะนำก็แนะนำทุกล็อตเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนของแท้เนื้อก็เหมือนนะคะ ball chain tag สวยมากนะคะ เป็นคัพเค้กคาบิ ไอติมคาบิก็เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะ สีสวยด้วยนะคะ สีสด ก็อันนี้แนะนำเลยชิ้นละ120 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคา130 บาทค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ล็อตที่แล้วเอามานี่ขายดีมากเลยนะคะ หมดไปเลยนะ เป็น tag นะคะ เหมือนของแท้นะ นิ่ม slow นะคะ ก็มีหลายสีนะ ทักมาถามกันก่อนได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นครีมพับค่ะ มีหลายสีเหมือนกันนะ ฟูๆนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ด อันนี้เอามาเซลล์แล้วนะคะ จาก160เหลือแค่130 บาทเท่านั้น เนื้อดีนะคะ ไซส์ใหญ่กว่าจัมโบ้อีกนะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมค่ะ มันมีไอติม2แบบนะ เป็นไอติมแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นไอติมจัมโบ้นะคะ ไอติมจัมโบ้ แล้วก็อันนี้จะเป็นปังปอน่า cinnamon นะคะ แล้วก็เป็นปังยาวอันนี้ขายดีมากเอาเข้ามาทุกล็อตเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย slow นะคะ ก็อันนี้130 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กไอบูไม่แท้ค่ะ ก็อันนี้จะมี tag นะคะ แบบนี้เลยก็เป็น ball chain นะ จะมีเป็นรสเนยนะคะ สีเหลืองรสเนย สีขาววานิลา สีชมพูนี่จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ก็ไม่แน่ใจอ๋อ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ก็อันนี้มีแพ็กเกจนะคะ ทุกชิ้นเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ให้นะคะ ก็มันจะนิ่ม slow นะ นี่นะคะ นิ่ม slow มากเลย เนื้อดีด้วยนะคะ เป็นเค้กไอบูไม่แท้นะ มีหลายสีนะคะ น่ารักมาก อันนี้คือแนะนำนะคะ เอาเข้ามาเยอะด้วยนะ ก็อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ150 บาทนะคะ มี tag มี ball chain มีแพ็กเกจให้เลยนะ ต่อมานะคะก็จะมีอยู่หลายราคาตะกร้านี้ จะมี150กับ350นะคะ ก็จะมีเป็นกูเดทามะค่ะ จะมีเป็นนอนบนไข่กับยืนบนไข่นะคะ นี่นะคะ เนื้อดีเนื้อแน่นนะคะ นิ่ม slow เป็น tag นะคะอันนี้เป็นแบบยืนแบบนอนจะเป็นแบบนี้ ชิ้นมันใหญ่กว่าจัมโบ้นะคะ ก็เลยขายแพงกว่าจัมโบ้นะ นี่นะคะ slow มาก แล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมค่ะ มันต่างจากไอติมตรงอันนั้นตรงที่ว่ามันเป็นแบบราดซอส แล้วก็มี sprinkle นะคะ เยอะกว่านะ แล้วก็ไซส์นะคะ ต่างกันนิดนึง สีก็ต่างกันนะคะ ถ้าจะสั่งนะคะ ก็บอกด้วยอันนี้ไอติม130อันนี้ไอติม150เอาเป็นไอติมราดซอสละกัน คือเรียกเป็นราคาไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่สับสนไอติม อันนี้จะเป็นไอติมละ50นะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้จะมี tag ด้วย tag แบบนี้นะคะ คือมีหลายสี สีนี้น่ารักมากนะคะ ความจริงก็น่ารักทุกสีนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็300 บาทนะคะ จะเป็นปังยักษ์ค่ะ อันนี้ก็คือไซส์ยักษ์มากนะคะ เป็นชิ้นใหญ่ นิ่ม slow นะคะ300 บาทนะคะ อันนี้ ก็นี่นะคะจะเป็นภาพรวมสกุชชี่ที่เอาเข้ามาในวันนี้นะคะ ก็ล็อตนี้นะคะ น่ารัก น่ารัก slow นะคะ งานดีมากเลยนะคะล็อตนี้ ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืม add ไลน์มาสอบถามสั่งซื้อกันนะคะ มี3ไลน์นะคะไลน์แรก yamrollshop นะคะไลน์ต่อมา naonaoshop ไลน์ต่อมา komonwan2519 นะคะ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ